ทีนี้เรามาดูเรื่องของการลงทุนกันบ้างนะครับ พูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อครับ หลายภูมิภาคมีความวิตกกัน แต่ Morgan Stanley บอกแบบนี้ครับบอกว่าเงินเฟ้อในเอเชียตอนนี้พีคเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้นะครับก็เลยบอกนะครับบอกว่าทางธนาคารกลางของแต่ละประเทศในกลุ่มประเทศเอเชียนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันแล้ว เพราะตอนนี้ภัยคุกคามทางด้านของเงินเฟ้อนั้น ตอนนี้น่าจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้วกันด้วย Morgan Stanley เขาก็บอกแบบนี้แหละครับ แล้วบอกว่าสิ่งที่เอเชียเองน่าวิตกกังวลในเวลานี้ คงเป็นเรื่องของแนวโน้มในการส่งออกนี่แหละครับที่จะชะลอตัว ทางด้านเชตันอาญานะครับซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์เอเชียจาก Morgan Stanley เปิดเผยในรายการที่มีชื่อว่า Squawk Box Asia ก็ของ ซี เอ็น บี ซี แหละครับ บอกข้อมูลต่างๆบ่งชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อของภูมิภาคเราเนี่ยแตะระดับสูงสุดคือพีคไปแล้ว และณเวลานั้นเริ่มต้นมองเห็นความเสี่ยงด้านลบของเงินเฟ้อไปแล้วด้วยนะครับ ทางด้านของอาญาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยสูงสุดของเอเชียอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงแล้วประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับจากระดับที่สูงที่สุดเลย ซึ่งณเวลานี้ก็ถือว่าต่ำเมื่อเปรียบเทียบกันกับภูมิภาคอื่นนะครับ เช่นสหรัฐอเมริกานะครับเฟ้อแตะระดับสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ ยุโรป แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เชตันอัญญายังมองนะครับบอกว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่ในเอเชียนะครับเป็นช่วงกลางของวัฏจักรการฟื้นตัวไปแล้ว นี่เป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่เขามองว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในการควบคุมแล้วในที่สุด ดังนั้นธนาคารกลางไม่ควรต้องใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายที่เข้มงวดจนเกินไป สัปดาห์ที่แล้วครับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือดรเศรษฐวุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิท่านก็บอกไปแล้วเหมือนกันนะครับบอกว่าไม่มีความจำเป็นแล้วที่ธนาคารนี้เนี่ยจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่อย่างกล้าหาญสาเหตุเพราะเศรษฐกิจไทยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถกลับเข้าสู่ช่วง pre covid ได้ในปลายปีนี้กันด้วย นักเศรษฐศาสตร์ของ Morgan Stanley ยังได้บอกนะครับบอกว่าอุปสงค์สินค้านี่แหละครับเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญสำหรับอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเลย โดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคของเรานะครับโดยที่ห่วงโซ่อุปทานตอนนี้ปรับตัวดีขึ้น สินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้น Morgan Stanley ก็เลยคาดการณ์นะครับว่าความต้องการสินค้าจะลดลงในหลายเดือนข้างหน้า นอกจากนี้ครับตลาดแรงงานเอเชียก็จะไม่ตึงตัว ก็ทำให้เอเชียนั้นสามารถควบคุมแรงดันนะครับทางด้านเงินเฟ้อได้อีกด้วย ทีนี้มองภาพรวมตลาดเงินเฟ้อเอเชียแล้วดูดีขึ้นก็จริงนะครับ แต่พวกเขาเตือนครับว่าแนวโน้มการส่งออกนั้นอ่อนแอนะครับทางด้านเชตันอัญญานะครับบอกว่าสิ่งที่เราต้องมองจากมุมมองทางเศรษฐกิจในแง่การเติบโต ตัวเลขปริมาณการส่งออกที่แท้จริงเนี่ยลดลงจะเหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เทียบเป็นรายปี ขณะที่ สิบสอง เดือนที่แล้วคงจะเห็นนะครับว่าส่งออกเอเชียนี่บูมมากเลยนะครับเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันนะครับเราได้เห็นการชะลอตัวครั้งใหญ่ และมองนะครับว่าแนวโน้มการส่งออกสินค้าเอเชียนั้นดูไม่ค่อยจะดีนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ